สวัสดีครับวันนี้ก็เรามาดูน้องมินนี่ครับ วันนี้ควานเผาไม่อยู่ครับกับแม่นิด นิดก็ไม่อยู่ครับนี่ไม่ให้ควานร็อกครับ ดูแลแทนครับ ส่วนคนภาคครับมาจาก ไหนก็ไม่รู้ครับ นี่เป็นตากล้องนะครับจำเป็นนะครับ นี่สูตรกินน้ำใหม่ของพี่แสนครับพี่แสนสุขครับ โอ้โหควานไม่อยู่ครับ พี่แสนล่าเริงครับเต็มที่เลยครับ แล้วแต่ไผ แล้วแต่เขาสิเฮ็ดครับ ควานบอยู่ครับ ครับความสุขของเขาครับ วันนี้ก็เขาก็ ถูครับ ส่วนนี้ก็มินนี่ครับอันนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วครับ นี่ก็ขี้แข็งแล้ว อันซีดอเซสุครับวิธีกินน้ำสูตรใหม่ครับ โอ้โห เอาละครับ กินไปด้วยถูไปด้วยครับ ไปเรื่อยๆของเขาครับ ชีวิตเขาพี่แสนครับแสนสบายครับ ที่ เอาครับเสร็จแล้วกินน้ำก็ถูครับยามเย็นครับบรรยากาศยามเย็นครับ โอ้วันนี้ขี้ดื้อครับขี้ดื้อของเราครับ โอ้น้องมินนี่ขี้ดื้อครับ ผัดเผาไม่อยู่หนูไม่ดื้อครับ เดี๋ยวควานดิงเป็นเด็กดีครับ ถ้าดื้อไม่ได้ครับเดี๋ยวดุ นะครับพี่แสนครับส่วนพี่แสนนี่ อยู่กับควานอิงนี่ขี้ดื้อครับ ถ้าอยู่กับพี่เผาแล้วควานเผาก็ นิ่งสงบครับ แต่เขาให้เขาเล่นเต็มที่เล่นเต็มที่ครับ ชีวิตยามเย็นครับบรรยากาศยามเย็นครับ คลายร้อน อากาศเย็นคลายร้อนนะครับ โอ้โห นี่เป็นความจำเป็นไหนอันนี้ควานพ่อไม่อยู่ครับควานพ่อไม่อยู่ครับควานพ่อไปธุระกับ คุณพ่อครับก็นิดครับก็ น้าเสือครับควานแป้งล่ำครับ นี่กับบรรยากาศยามเย็นมาให้แม่ FC มาดูครับ โอ้ กินน้ำสูตรใหม่ครับ ของพี่ ซีดอแสนสุขของเราครับ โอ้นะครับเมฟซีครับอ๋อมาแล้ว สูตรใหม่ครับ ให้เขาเล่นครับให้เขามีความสุข สุขแล้วเราค่อยเอาออกครับ ให้เขาเล่นจนที่อิ่มครับ นี่บรรยากาศโอ้โหนี่น้องมินนี่ครับ ควานด็อกครับ นาด็อกครับ นาด็อกครับนาด็อกครับโอ้โหมินนี่หันดาบให้แล้ว มินนี่เตะเลยครับ ยกขาหลังเตะ โอ้ มินนี่ยังงงๆอยู่ครับ สงสัยวันนี้มีน้ำวันนี้ไม่ได้พ่นวันนี้ไม่ได้พ่นน้ำหอมมาครับวันนี้ไม่ได้ฉีดน้ำหอมมาครับ โอ้โห บรรยากาศยามเย็นนะครับวันนี้ แล้วก็สะดุดๆหน่อยๆนะครับ พูดไทยไม่ค่อยชัดครับ อันนี้ความจากไหนครับ เอาสุขเล็กๆน้อยๆครับบรรยากาศยามเย็นครับ เก็บภาพมาให้แม่ FC ดู สร้างรอยยิ้มว่านิดจิตแจ่มใสครับ มาดูเศษสุขของเราครับโอ้โหสูตรกินน้ำใหม่ครับ สูตรนี้ ห้ามลอกเลียนแบบครับ ถูๆแล้วครับ โอ้โหยัดใส่ปากด้วยสูตรนี้สูตรใหม่นะครับ เล่นคลายร้อน น้องมินนี่อยากเล่นกับพี่แสนสุขแล้ว เอา โอ้พี่แสนไม่ให้ครับพี่แสนไม่ให้พี่แสนห่วงครับ ก็พี่แสนร้อนพี่แสนได้อาบน้ำเย็นๆครับ อันนี้ก็คอนด็อกครับ ช่วยดูแลครับ ดูแลช้างทั้งสี่เชือกครับ ช่วยกันครับ ครอบครัวเดียวกันครับ โอ้ อากาศยามเย็นครับวันนี้ สูตรใหม่นะครับอันนี้ก็สูตรใหม่ครับสูตรของพี่เสสุขของเราครับกินน้ำสูตรใหม่ครับโอ้ เต็มที่เลยครับ วิถีของช้างครับ โอ้ พี่แสนสุขยังไม่ อิ่มครับยังอยากเล่นน้ำอยู่นะครับคลายร้อนบรรยากาศ ยามเย็นนะครับ สงสัยอยากห้อยพระสายยางแล้วนะครับ ให้ควันด็อกจัดการให้ครับนาด็อกจัดการให้ครับ โอ้โหนาด็อกนี่ก็ทำภารกิจ ช่วยเหลือตลอดนะครับ แล้วควานทองไม่อยู่ครับ ว่านิดไม่อยู่ครับมี ควานด็อกเลยครับช่วยงานประจำเป็นตลอดช่วยตลอดครับทั้งช้างสี่เชือกครับ กับภาพยามเย็นครับ ว่าคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมินนี่คิดดีด้วยนะครับขอบคุณครับ